อันนี้เป็นบ่อที่เราหมักดินเองนะคะ เราหมักดินใช้เองค่ะทุกคน
เนี่ยเกิด
โอ้โห อันนี้ อันนี้คือ อู้ผ่าให้ก้อยวะ
ไปก็มึงกินนะ
ไม่กิน แม่ถามว่า มึงกินเหรอ กูจะพาให้ไก่ โอ้โห ขุดหนอนทรายให้ไก่กินค่ะทุกคน <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นอนใจค่ะ
หนอนทรายนะคะ
นู่ออกไปเลยตัวนึง
มาอย่าได้ริ้วๆดินมาตี
อะไร
อัลลอฮ์อะไรไม่รอทกมือเรา
อะไรมึงไปต้องอะไรล่ะก็มันโทรไม่สู้วิทย์ปวิทย์ตึงเอามันกับ
ไม่ อาซิดนี่คืออะไรอาซิดรู้ไหม
บ้าเลยแล้ว
คือคือไม่กล้าจับจริงๆอะทุกคน มา
อะไรมึงต่อ
มา มาเล่งอะไรเหรอตกใจ
ฮะ
อ๋อ
ไม่ก็คุยขี้เพะ
แม่ทัก แม่ทัก คนที่มาให้เราตกใจ หัวลาสักอะ หมายาวิทย์อะไรมาก่อนนั้น อันนี้เป็นกองที่เราเพิ่งเอามาใส่แบบสดๆร้อนๆนะคะทุกคน เดี๋ยวให้แม่พลิกค่ะ <laughs> ทุกคนเราได้ของเล่นใหม่แล้วนะ โอ้ยจับนิดนึงได้ไหมอะ จ้า คนพอง <laughs> ตัวโตมากเลยนะคะหนอนทรายมีไส้เดือนด้วยนะคะ ไส้เดือนเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือช่วยพรวนดินให้กับต้นไม้นะคะถ้าตรงไหนมีไส้เดือนเนี่ยแสดงแสดงว่าดินตรงนั้นเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะดินที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือดินที่มาจากขี้แพะนะคะเพราะว่าเราเนี่ยไปโกยขี้แพะมาจากใต้ถุนบ้านของแพะนะคะ แล้วก็มันก็ผสมดินไปในตัวด้วยเหมือนขี้วัวขี้ควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปตักมา ส่วนบ่อโน้นเนี่ยเรายังไม่ได้ยังไม่ได้พลิกกลบนะคะตอนนี้ได้เยอะมากเลยค่ะตอนนี้แม่ก็มาพลิกดินนะคะแล้วก็เจอหนอนนะคะเจอหนอนทรายไอตัวเนี้ยค่ะแม่จะเอาไปให้ไก่กินนะคะ เนี่ยค่ะเราจะพลิกดินนะคะ แล้วก็มันก็จะมีรูนะคะ ระบายน้ำแล้วก็ทุกๆเจ็ดวันนะคะ เราจะรดราดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะช่วยย่อยเอ่อพวก มูลสัตว์ แล้วก็ใบไม้แล้วก็เศษหญ้าแห้งอะไรเหล่านี้เข้าด้วยกันนะคะ ในบ่อเนี้ยนะคะ เราใช้ขี้แพะขี้วัว แกลบดิบ ถ่าน แล้วก็ หญ้าแห้งนะคะ ใบไม้ใบกาหยีใบมะม่วงหิมพานต์ ตอนแรกๆนะคะ ที่เราหมักไว้เมื่อสามเดือนก่อนแล้วเราก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาตลอดนะคะ จนตอนนี้เนี่ยจุลินทรีย์ทุกอย่างเนี่ยมันย่อยสลายเอ่อเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะคะ ซึ่งดินตรงนี้เนี่ยเราพร้อมแล้วที่จะใช้เพาะปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้บอนสีหรือว่าเอ่อต้นพืชผักต่างๆนะคะพริกมะเขือคือทุกอย่างนะคะ อะไรอะ ครับตะขาบก็มีนะคะ โอ้ เรายังต้องนำดินเหล่านี้เนี่ยไปผสมกับในส่วนของแกลบดิบที่เป็นแกลบเก่าแล้ว แล้วก็มูลสัตว์หรือว่าขุยมะพร้าวอีกอีกทีนึงนะคะ หรือว่า ขี้แกลบอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าไอดินส่วนนี้เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นของแร่ธาตุสูงนะคะ